สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้ง4นอยเนาะพี่ๆจ๋าดูแอดเขียนวันที่ผิดวันที่11เด้อนี่ อันนี้อันด้านนี้จะเป็นของวันที่10นะคะที่เราสรุปไปเนาะอันนี้แอดเขียนวันที่ผิดนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยเนาะ เพิ่งมาดูว่าตัวเองเขียนผิดเด้อพี่ๆจ๋าจนจะเขียนใบสรุปแล้วนะคะ วันที่11นะคะเดี๋ยวเราดูผลสรุปกันก่อน สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะออก968นะคะ6886แอดไม่มีเนาะ ตัวเด่นที่9เด่นของแอดก็คือ4กับ9นะคะเด่นที่9ใครนำไปวิ่งไปรูดเนาะ ได้นะคะส่วนล่าง57นะคะ5775ตารางเรามาเนาะแล้วก็มาในชุดกันของแอดด้วยเนาะมาในตัวกลับนะคะตัวกลับก็ยังโอเคนะคะพี่ๆจ๋า ส่วนในนอย พิเศษนะคะ833มาเฉพาะเด่น3ดูกันเบิ้ลแอดให้44กับ99ของตัวเด่น หลุดไปนะคะส่วนล่าง90เนาะ90มาตัวที่แอดเน้นตรงๆเลยนะคะตารางเราก็มา9นะคะ ส่วนในน้อยปกตินะคะ034ดูเด่นที่4มาแต่3443เข้าตารางนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้เข้าตารางเด้อตัวเจาะแอดไม่ได้มีเนาะตัวเจาะแอดไม่เข้านะคะส่วนล่าง36เนาะ3663ก็มาตารางเช่นกันนะคะดูอันนี้ก็มาตัวกลับเนาะแต่ไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นแอดก็เลยไม่ได้กลับไปให้นะคะ ในน้อยปกติทั้งบนทั้งล่างมาตารางนะคะ ส่วน VIP นะคะ656นะคะ5665ตารางมาเช่นกันนะคะ ส่วนล่างนะคะ28 28แอดก็หลุดไปเนาะแต่ว่าตัวเด่นที่2เรามาเนาะ ตัวที่แอดเจาะเข้าไปแค่2คู่นะคะนอกนั้นมาตารางแตก4นอยนะคะตารางเราแตก4นอยเลยเนาะก็ยินดีกับพี่ๆที่ หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางเนาะบางท่านไม่ชอบตัวที่แอดจับให้ก็จับในตารางเนาะก็ยินดีอีกครั้งนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะตามนี้เนาะให้ฟรีถึงเข้าฟรีถึงวันที่31นี้นะคะติดต่อสอบถามได้นะคะ หรือว่าใครจะสั่งกาแฟเด้อพี่ๆจ๋าสั่งกาแฟสั่งครีมนะคะหรือว่าเป็นสบู่ ของผู้หญิงนะคะสามารถติดต่อสอบถามแอดน้อยได้นะคะ เอาเบาไปเบามากกับลิ้นพันกันพี่น้อง กาแฟ1กล่องมี17ซองนะคะ1กล่องมี17ซอง ราคานะคะ ประมาณนี้เด้อ ติดต่อสอบถามได้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับ ท่านเนาะท่านที่แบบ อยากลดหุ่นอยากผิวสวยนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเราก็มีเนาะผลิตจากถั่ว4ชนิดนะคะก็คือถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาวนะคะประโยชน์จากถั่วนี้ก็หลากหลายมากๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าพูดในนี้ก็คงคลิปยาวเกินไปเนาะก็จะไม่ได้ชมแนวทางเนาะแต่ถ้าใครอยากลดหุ่นแอดก็สามารถให้ทานเป็นเซตแบบนี้เนาะแอดทานไป2เซต2เซตจะเข้า3เซตนะคะน้ำหนักลงไวมากบ่แม่นยาลดน้ำหนักเด้อพี่ๆจ๋ามันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนาะช่วยคุมหิวให้เราด้วยนะคะ กาแฟก็เช่นกันสำหรับท่านที่ไม่ทานกาแฟแอดก็มีโกโก้นะคะ หรือว่าใครปวดใครอยากบำรุงผิวนะคะบำรุงผิวแอดก็มีคอลลาเจน บำรุงผิวบำรุงเล็บบำรุงผมนะคะปวดคอแข้งคอขา เข่าอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องจ๋าสามารถทานตัวนี้ได้เลยเนาะ บำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ หรือใครอยากบำรุง ภายนอกบำรุงหน้าของเรานะคะ สิวฝ้ากระหนานะคะ ฝ้าหนาเอาอยู่นะคะพี่ๆจ๋าเป็นครีมขมิ้นเนาะเป็นครีมขมิ้นนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้เนาะแล้วก็แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ท่านหนึ่งเนาะสั่งครีมกับน้องไปนะคะ สนใจทักทายได้เนาะผู้ใดเป็นฝ้าเป็นหยังอยู่บ้านเฮาเนาะมาใส่เบิ่งพี่น้องลองเปิดใจใช้ดูนะคะเห็นผลจริงแต่ว่า ใช้อันแรกไม่ใช่ว่าจะเห็นผลเลยนะคะต้องใช้ไปเรื่อยๆเนาะ ใช้ไปเรื่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆเราก็สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆนะคะเหมือนแอด ใช้เองทุกอย่างนะคะพี่ๆจ๋าใช้เองเนาะใช้ดีจริงนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูรีวิว เมื่อก่อน อันนี้พี่สาวนะคะพี่สาวฝ้าหนามากเลยนะคะพี่ๆจ๋าเอาอยู่นะคะ เอาไซละลูกก็ได้ เดี๋ยวเด้อพี่ๆจ๋า น้องเอาไว้ไหนอะ ผิวฝ้ากระด่างดำเอาอยู่นะคะพี่ๆจ๋าสามารถทักทายหาแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะพี่ๆจ๋า หน้าเป็นสิวแบบนี้นะคะเป็นสิวแบบนี้ หน้าเข้าฝ้านะคะ อันนี้คือสิวแบบ สิวเยอะมากเลยนะคะสามารถ ลองเปิดใจนำไปใช้ดูนะคะพี่ๆจ๋า อันนี้คือ พี่สาวนะคะ ฝ้าหนาอย่างนี้เลยนะคะก่อนใช้กับหลังใช้เนาะลองเปิดใจนำไปพิจารณาดูนะคะ ส่วนท่านผู้หญิงนะคะสามารถ อยากหอมอยากฟิตรักษาภายในนะคะ สบู่นี้แอดก็มีเนาะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าอันก้อนเดียวก็ส่งเนาะแต่ว่าเสียค่าส่งเองเนาะค่ะก้อนเดียวนะคะ ครีมก็เช่นกันเนาะพี่น้องจ๋าแอดมาลายนี้เข้ากลุ่มแนวทางก็ลายนี้เนาะเดี๋ยวแอดจะไปแยกเป็นห้องๆเป็นให้นะคะสามารถติดต่อสอบถามแอดส่วนตัวได้ก่อนนะคะเรากลับมาที่ฮานอยสิว่าแอดขายของขายหลุนขายนั่นเนาะ มันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ อยากแบ่งปัน สิ่งที่เราใช้ได้ประโยชน์เห็นผลให้พี่ๆเนาะเผื่อสนใจนะคะมิตรภาพดีๆทางช่องพี่อยู่เนาะเห็นผลดีจริงจึงอยากนำมาบอกต่อเนาะเผื่อพี่ๆที่ กำลังมีปัญหาเรื่องผิวเรื่อง รูปร่างหุ่นอยู่นะคะ กลับมาดูที่แนวทางของเราก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้นะคะ แอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเด้อผิดถูกอย่าว่ากันนะคะพี่ๆจ๋า น้องก็นำมาแบ่งปันเนาะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะตัวเด่นตารางก็จะมี7 8 9 4 5 1เนาะเด่นของแอดก็คือ7กับ4 7มีอย่างแน่เนาะ7ก็จะมี70 71 72 79นะคะ40 45 47 49นะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะแอดก็จะมี32 78 59 42เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนอย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะปักลิงก์ปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะเผื่อพี่ๆสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ กดลิงก์เข้าไปในบ้านสมหวัง88ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าลองเปลี่ยนบ้านดูเนาะเผื่อมีโชคมีลาภ เผื่อดวงดีกว่าเดิมนะคะลองดูเนาะ พี่ๆ FC หลายท่านของน้องวึงก็อยู่ใน ใช้บริการบ้านนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะโอนไวจ่ายจริงนะคะกดเข้าไปกดลิงก์ที่แอดปักไว้ให้เลยเด้อมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะตัวที่แอดเน้นก็จะมี71 79หรือ76นะคะ 49 49 หรือ 46 40แล้วก็อย่าลืมตัวเด่นของเรานะคะ 47แนวทางในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่ 32แล้วก็ 78 นะคะ อย่าลืม 77 กับ 44 นะคะ ตัวเด่นนะคะ 77 กับ 44 เนาะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่FC ที่อุดหนุนแอดด้วยนะคะ ยินดีด้วยขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ผู้ใดโชคดี ผู้ใดโชค ร่ำรวยก็มาเด้อมาลองเปิดใจเอากาแฟแอดไปทานดูนะคะ พี่ๆจ๋าคุมหิวได้ด้วยเนาะ ประโยชน์เยอะนะคะ จดไว้นะคะแอดอาจจะยกแล้วเห็นไหมเนาะยกหรือไม่ยกดีกว่าเนาะกลัวไม่เห็นนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางเนาะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ